อะไรอะไรเป็นไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นขยะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยหมวกดำเหี้ยขยะ สวยน้องสวย สวยน้องไอโมไป ชุบดีชุบดีอะเธอ ทำไมตัวกูแข็งวะ เลเบลมัน เฮ้ยมา
ผมอยู่นะไม่
เฮ้ยมึงออกไปดิเหี้ยขยะ
ผมอยู่ตอนนั้น
เหี้ยขี้กลัว
ล่าสุดเจอเขาหน่วย
กลัวเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ไหวบ้างไหวบ้าง
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันขับออกไปแล้ว
เอส เอ็ม เอส เอ็ม สีขาวพวกมันนั่นน่ะ เอส เอ็ม เห็นป่ะ
ตอนนี้ตัวหนึ่ง
พี่เจ้าผมไปพี่ได้ปะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อ่ะเอาผมแล้วเก็บก่อน
ให้อยู่เลเบลรออยู่เลเบลแล้วตอนนี้ให้รอรับเลย
เอ้ยไอ F F M J หน้าโรงพยาบาลสีขาวอ่ะรถมันนะ
มันใช่ป่ะพี่เดี๋ยวผม
เออ อย่าให้มันออก
มีไอ้นี่ด้วยมันมีไอ้นี่ด้วยไม่ใช่
มาเดี๋ยวเจอกูก่อนเลยไอ้เหี้ยเจ้าพ่อทรงทรงหมา
เดี๋ยวกูด่าแม่งเลยรอแป๊บ
ด่าแม่งจริงไอ้เหี้ยขยะ
ด่าเลยด่าเลย
โคตรหงุดหงิดแต่ตอนเนี้ยแล้วยังไม่นอนด้วยไอ้สัตว์
เจอกูเลยสัตว์
รถโซอี้อยู่ เลเบลเหรอ
เฮ้ยมาหน้าโรงพยาบาลดิมาหน้าโรงพยาบาลดิมันอยู่หน้าโรงพยาบาลสี่ห้าตัว
กำลังไปครับกำลังไป
ไอ้ไก่เป็นไรอ่ะ
คุยนะ
มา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 
เป็นไร
มาหน้าโรงพยาบาลแปะมาหน้าโรงพยาบาลแปะ
พี่ลุมด่าหมาผมปะเอาปะ
เออเดี๋ยวด่าแม่งไง
เดี่ยวอะไรก็ไม่รู้เดี่ยว
อะไรอะไร
อะไร
เป็นไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้ขยะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยหมวกดำเหี้ยขยะไอ้หน้าเหี้ยไอ้อัปลักษณ์เหี้ยอัปลักษณ์
เหี้ยกระจอก
เหี้ยเหี้ยขยะไอ้โนเนมไอ้เหี้ยโนเนม
อะไรมึงอะไร
ไอ้เหี้ยโนเนม ไอ้เหี้ยโนเนมไอ้เหี้ยโนเนมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกระจอก
เหี้ยกระจอกเหี้ยหมวกดำ
เหี้ยกาก ตบเหี้ยลุง
เหี้ยโนเนม
จอกไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมึงคุยมึงคุยกูดิมึงคุยกูดิไอ้สัตว์มึงจะบ้าทำมึงจะบ้าทำคุยอะไรไอ้เหี้ย อะไรขำเหี้ยอะไรมึงขำเหี้ยอะไรมึง
จะร้องไห้
เออจะร้องไห้นะมึง
น้ำตาไหลไอ้ควาย
ไอ้เด็กเหี้ย
สมเพศไอ้เหี้ยกาก
เหี้ยแก่
หมวกหลุด
ไอ้เหี้ยแก่
มึงนี่ฟอร์มเลยไอ้เหี้ยกากน้ำใส่ถุงมือดูตัดแขนขาดไอ้กระจอก
หน้าตากับปลักไอ้เหี้ยทำทรงนะมึงเหี้ยไม่ไอ้สัตว์เหี้ยขยะเหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ลุง ไอ้กระจอก
อะไรอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงสัตว์เหี้ยอะไรมึง
ไอ้กระจอกโอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้เหี้ยอะไรมึงเหี้ยขยะ
เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้เหี้ยอะไร
เหี้ยขยะมึงออกมาดิเฮ้ยออกมาจากรูดิสัตว์
เป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเฮ้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไรมึง
ขยะ
เป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
ควาย
อะไรมึง
เหี้ยหมายที่
เป็นเหี้ยอะไรมึง
เสี่ยวควยอะไรมึง
กระจอกแล้วแล้วคุยอะไรแล้วคุย
เออแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยกากแล้วคุยอะไรกระจ
เรื่องกู
เหี้ยกากไอ้ควายเล่นอยู่เผย
เว้ยยังเล่นยังเล่นอยู่ในมึงดูดิมันยังเล่นอยู่ในรู
ควายลำตัว
เล่นเล่นอยู่ในรูอยู่เลยอ่ะมึงดูดิเห็นปะ
พี่เจ
ถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากถอดหน้ากากดิ
เป็นไร
กระจอกมากไอ้เหี้ยโคตรกระจอก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะยังไม่กล้าออกมาเลยไอ้เหี้ยมึงดูดิดูสภาพมันดิ ดูสภาพมันไอ้เหี้ยยังอยู่โรงพยาบาลยังอยู่ในรูอยู่เลยไอ้สัตว์ยังอยู่ในรูอยู่เลยมึงก็ออกมาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกาก
เอาไปดิมึงเอาไปดิเป็นเหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยแก่เหี้ยอัปลักษณ์มึงออกมาดิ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 สัตว์มึงออกมาดิเหี้ย
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เออไม่กล้าออกไม่กล้าออกไม่กล้าออกมึงดูดิมึงดูสภาพมันดิไม่กล้าออกไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศเหี้ยแก๊งโนเนมเหี้ยขยเยกนายไอ้เหี้ยทุเรศไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยเหี้ยแก๊งขยะเหี้ยจนไอ้เหี้ยจนเหี้ยเหี้ยจน เหี้ยจนควายหนีเหี้ยอะไรหนีเหี้ยอะไร หนีเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์เหี้ยจนหนีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโนเนมแก๊งขยะ
เจ้าดูตบแว่นอยู่เลยกระจอก
เหี้ยเหี้ยเสี่ยวมึงดูมันแต่งตัวดิเหี้ยอย่างเกิบเลยไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ย ไอ้เสี่ยว ออกมาดิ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  ออกมาดิไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยวออกมาดิ วายไอ้เหี้ยเสี่ยวชิบหาย สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวลงไปซ่อมรถก่อนนะซ่อมรถก่อน เอ้ยไปไป ไปบอกไปบอกไปบอกหมอให้นี่ให้หน่อยดิประกาศให้หน่อยดิไม่ออกอ่ะ
ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
สวัสดีบีมาได้บึง
บอกเขาประกาศดิบอกเขาประกาศดิ เอ้ยหมอเดี๋ยวประกาศประกาศด้วยให้ด้วยนะครับ
ครับผมครับประกาศแล้วครับ
ดูสภาพมันดิมึงดูสภาพมันดิไอ้เหี้ยอยู่ในรูอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงเห็นปะ
กระจอกจัด
ไอ้เหี้ยยังอยู่ในรูอยู่เลยไอ้เหี้ยแก๊งแก๊งเหี้ยนี่ไอ้แก๊งเหี้ยนี่อยู่ในรูเว้ยมึงเห็นปะ เล่นเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมเว้ยเล่นกับกูก็อยู่แต่โรงพยาบาลกับบ้านไอ้สัตว์สองที่อ่ะไอ้เหี้ย
ฟอร์มไอ้สัตว์
กูบอกให้นะ บ้านมันอ่ะ เนี่ยบ้านหลังที่สองของมันเว้ย ไอ้เหี้ยดูสภาพมันดิ ดูสภาพมันเหี้ย โสโครกจัดอ่ะสภาพมัน
วันนี้บีมากนะพี่
ขึ้นรถแล้วเว้ยขึ้นรถแล้วเว้ยโสมมจัด
มันจะดีเลยมันจะดีแล้วมันจะดีแล้วพี่มันจะดีแล้ว
หนีไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยโง่โง่เหมือนหมา สภาพมันโง่มาก
ขับรถเป็นหรือเปล่าเว้ยเนี่ยไอ้เหี้ยพี่
อะไรเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยมึงขับอะไรมึงขับเลยมึงขับเลยเฮ้ยโลกโลก
เข้าโรงพยาบาลดิเข้าโรงพยาบาลดิเข้าโรงพยาบาลดิ
โลกใหญ่เลยมึงไอ้เหี้ยกากโลกใหญ่เลยเหี้ยดูดิน้ำทำตัวโลกใหญ่ดูดิวะขับไม่เป็นขับไม่เป็นมึงขับคนจนทำไมน้องมึงขับชนทำไมเฮ้ยไอ้เหี้ยกากโลกใหญ่ดูดิวะดูดิขับหนีไอ้เหี้ยขับหนีดูดิโอ้จรวดทางเรียบไอ้เหี้ยที่คนขับหนีใหญ่เลยดูดิเหี้ยทำปากดีเหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยดูดิจรวดทางเรียบมึงเห็นปะสภาพมันดิโสโครกจัด
จอกจัด
แก๊งกระจอกจ้าแก๊งกระจอกมากนี่สี่จักรพรรดินะครับไอ้เหี้ย
เลี้ยวซ้ายขึ้นบ้าน
บ้านขึ้นบ้าน
ตรงนี้น่าจะเข้าบ้าน
เฮ้ยหนีมาไอ้ขยะหนีมาไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้ขยะไอ้โสมมไม่ต่ำกลมหนีมาไอ้เหี้ยเหี้ยกาก
บ้านไปบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวลื้อเลยเดี๋ยวลื้อมันเลยเดี๋ยวลื้อมันเลยน้อง
จอกจัดไอ้เหี้ย
ข้างหลัง
เข้าบ้าน
ลอยลอยลอยข้างหลัง
ชนมาดิชนมาดิ ดูเหี้ยดิดิดูเหี้ยดิดิดูเหี้ยดิดิ ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
เฮ้ยไรน้องเฮ้ยไรไรไรเฮ้ยขับไรเฮ้ยอย่าโลกดิมึงโลกไหมโลกไหมโลกไหม
มาได้บ้านดิมาได้บ้านมาดิ
วิชั่นตกไปเวทีนะ
เฮ้ย ทำไรเนี่ยเฮ้ยลงมาเฮ้ย
มาได้บ้านดิมาได้บ้านมาดิ
มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านขึ้นขึ้นมาหน้าบ้าน
มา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 ใครยังไม่มามาดิมาดิเอามาดิเอามาดิ
บ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
นี่ใส่กล่องไหมครับไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
มีปืนแล้วพี่เรามันยิงอ่ะ
แล้วแต่เลยใส่ก็ได้รวยถ้ารวยอ่ะถ้ารวยใส่เลย คนมันรวยดิไม่ได้จนเหมือนไอ้พวกเหี้ยนี่ดิ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรน้องอะไร
อะไรอะไรไอ้นี่โมเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจมูกหมาโมเหี้ยอะไรมึงโมเหี้ยอะไรมึงโมเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยจมูกหมา
บ้าเบื่อนะไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยใบเบ๋อไอ้
บ้าจริงนะไอ้เหี้ย
ไม่น่ามีคน
เหี้ยปัญญาอ่อนดูเสียงมันดิไอ้เหี้ย
น้อง
ปัญญาอ่อนดูเสียงแม่งดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยพูดอะไรของมึงไอ้สัตว์กูฟังไม่รู้เรื่อง
เวทีนะ
ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เหี้ยเด็กหัวเกียร์เรียนโรงเรียนวัดมึงแจ็คทำเหี้ยอะไรวะ
กูฟังไม่รู้เรื่องเลยมึงพูดอะไร
ไอ้เหี้ยเด็กหัวเกียร์เหี้ยเรียนโรงเรียนวัดมึงทำทรงจัดไอ้เหี้ย
กาก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ใส่กางเกงกากีเดินโยกงานวัดไอ้สัตว์โดนยามล็อกนี่มึงรู้ว่ามันโดน
หมวกกูได้ขอตบหมวก
มึงรู้ว่ามันโดนยามล็อกล็อกข้อหาอะไรไอ้เหี้ยแต่งตัวแต่งตัวจับกัง
อะไรของมึงไอ้น้อง
แต่งตัวจับกังไอ้เหี้ย
เต็ม
ยาอ่อนจัด มายังพวกเรามายังขาดใครอ่ะ
ขาดสองคันกำลังมา
กำลังมากำลังมา คันผมปล่อยไปแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมาหาเพื่อนอยู่ดี
มามามาแล้วบ้านมาดิ
เพื่อนมันมาหน้าบ้านละ แล้วถึงไหนแล้ว
มายังมายังมายัง บูทไม้อะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูตะโกนพูดนะครับกูไม่ใช่กูไม่ใช่เด็กน้อยนะครับกูไม่ใช่เด็กน้อยนะไอ้เหี้ยมานั่งแบบ ไอ้เหี้ยเด็กกระบ้าไอ้เหี้ยเด็กกระจอกนะครับมึงบูทไม้ครับไอ้เหี้ยกระจอกว่ะไอ้เหี้ยพ่อตายไอ้เหี้ยกระจอกว่ะไอ้เหี้ยกูเสียงดังได้ครับไอ้น้องไอ้คุยกูด่ากูตะโกนหมดอ่ะบูทไม้คุยอะไรศาสตร์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูรวยอ่ะทำไมอ่ะ กูใช้ไม้แพงๆด่า
เดิมเลยอะมันไม่
กูรวยอ่ะมีอะไรป่ะไอ้เด็กเหี้ย ไอ้คุย แอคน้ำคุยอะไรวะ
ไอพี่เจไม่ต้องมาด่าพี่ไม่ต้องมาด่ามันละไม่ต้องมาด่ามันพี่ไม่ต้องด่าไม่ต้องด่า
ด่าเลยเนาะ
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องด่ามันไม่ต้องด่ามันพี่ขับไปใกล้มันดิไม่ต้องด่ามันเลยพี่
มายังมายังมายัง
พี่พี่เจขับไปใกล้มันได้ปะ
ครบแล้วใช่ปะ
ครบละ
มามามานะเอาแม่งดิเอาแม่งดิ ลงลงลง
รถดีๆนะรถดี มาหน่อยมาเร็ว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 อย่าช้าอย่าช้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวแข็งไอ้เหี้ย เป็นไรอ่ะชุบดิ สวยน้องสวย สวยน้องไอ้โมไปเฮ้ยตัวบักไอ้เหี้ยตัวบักเปล่า ชุบดิชุบดิอาเธอร์ ทำไมตัวกูแข็งวะ ชุบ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 เร็ว ไปไปไป
โทษ
ดูเพื่อนดิ หมดบอกให้หมด หมด หมด หมดหมดไอ้เหี้ยหมดไอ้สัตว์
กระจอกไอ้สัตว์
พี่นี่ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนน้อง ตายปะ ไหว เฮ้ยเหี้ยถีบ ตัวไอ้เหี้ยชุบดิชุบดิชุบกูขึ้นมาชุบกูขึ้นมาเร็วชุบกูขึ้นมาชุบกูขึ้นมาเดี๋ยวกูด่ามันเร็ว
จอบ
ชุบกูขึ้นมากูจะด่ามันไอ้เหี้ยเร็วรู้งานหน่อยสัตว์รู้งานหน่อยดิ ไอ้เหี้ยชุบกูเร็วผู้ กูจะด่าไปแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยปลดโซ่กูทีดิปลดโซ่กูหน่อยดิปลดโซ่กูดิเหี้ยปลดกูออกจากโซ่ทีดิตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเหี้ยเร็วสัตว์ปลดโซ่ดิสัตว์ปลดโซ่กูดิเหี้ยตอนนี้มีคนล็อกล็อกล้อกูอยู่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยโซ่ละโซ่ล่ามล้อกูอยู่สัตว์เร็ว เหี้ย ชุบเร็ว ชุบ ชุบดิ ชุบเร็วเหี้ย ชุบกูดิ เร็ว ชุบกูขึ้นมาเพื่อน เออมาแล้ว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 
ออกจากพื้นที่บ้านด้วยค่ะ
ไม่เห็นเหรอวะไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเหรอวะ
เก็บอาวุธด้วยนะ
ครับเธอ
อันนี้ยังไงครับเนี่ย
แจ้งบุกรุกหมดเลยครับ
แจ้งบุกรุกนะครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วเพื่อนเราจะชุบเองหรือว่าจะให้หมอกลับโรงพยาบาลหมดเลย
เดี๋ยวชุบก็ได้ครับพี่
ไอ้เหี้ยอย่างไอ้เหี้ยทำไมมันมันไม่เห็นเหรอวะ ยืนให้เขาตีสัตว์แทนที่จะชุบเพื่อนนะไอ้เหี้ยไม่ชุบนะไอ้สัตว์
มาละ
เหี้ยรวยผาย
ชุบเพื่อนด้วย
หมอไทเกอร์ DG กับสอนอหมดเลยส่วน LK เดี๋ยวเขาชุบเพื่อน ใช่ DG เอากลับสอนอหมดเลย
ไม่พกเหรอ
ใช่เขาแจ้ง
ทำไมไม่พกวะ ไอ้เหี้ยที่ชุบเท่าไหร่เองไอ้สัตว์
กูเห็นแม่งยืนจกตั้งนานละโง่จัด ไอ้เหี้ย ควายยิบหาย
มันเยอะกว่าปะ
เยอะกว่าแต่โง่ ห่วงแต่ห่วงแต่ปล้นนี่เหี้ย
หมอส่วนคนที่อยู่ข้างล่างไอ หมอคนที่อยู่ข้างล่างหมอกลับโรงพยาบาลนะ DG คนที่อยู่ข้างล่าง
ที่เหลือเอากลับโรงพยาบาลเลยครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะพี่ ไม่มาแป๊บเดียวควายเต็มบ้านเลยเอ้ากูมองใส่เท่อีก
มันโง่กูเห็นแม่งปล้นสามคนอ่ะกูก็ยังเห็นมันไม่ชุบเพื่อนเลย กูรอมันชุบมาแทงไอ้เหี้ยแม่งห่วงปล้นจัด
เจ๊อยู่ไหนวะ
ไม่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 น่าพกมั้งผมว่า
อยู่ปะ
ไม่น่าพกที่ชุบอะ
นั่นไงเนี่ย
นอนเอานอนอยู่เหรอ
ไม่ต้องพกต้องเดี๋ยวผมสั่งให้พกเลยทุกคนเลย
ช่วยห่อเปเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ต้องชุบไปไอ้เหี้ยเรารวยอะใช่ปะล่ะไอ้เหี้ยคนรวยอะทำอะไรก็ไม่ผิดอะ ถูกปะล่ะน้องคนมันรวยอะไอ้เหี้ยมันก็ต้องพกดิวะ ไอ้คุย พกผมพกผมพกที่แบบเกาะยี่สิบตัวไอ้เหี้ยเกาะสิบเกาะเกาะ airdrop อีกห้า
เพื่อนเราไม่กี่คนเองชุบ
คนมันจะคนมันจะเท่อะหยุดไม่ได้นะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเปลืองของเปลืองของเปลืองของ
เปลืองเปลือง
เหี้ย ถูกปะล่ะน้องชายใหญ่
ห่อหน่อยดิห่อหน่อยห่อน้อง
เองก็รู้
ต้องมีคนไปชุบ เดี๋ยวเคสร้อนใหญ่จะไปอ่ะ